กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันศุกร์ที่ 3 มกราคมนะครับคู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางลาลิกาสเปนนะผมเป็นการเปิดบ้านของทางบาเลนเซีย เปิดบ้านเจอกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางบาเลนเซียลงเล่นไปแล้ว 17 นัดมีชนะที่ 2 นัดเสมอ 6แพ้ไปที่ 9 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 16 ประตูและเสียไปที่ 26 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 12 แต้มอยู่อันดับที่ 19 ของตาราง ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะผมลงเล่นไปแล้ว 18 นัดมีชนะที่ 12 นัดเสมอ 4 แพ้ไปที่ 2 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 41 ประตูและเสียไปที่ 18 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 40 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะทางบาเลนเซียไปได้ที่ 6 นัด มีเสมอกันอยู่ที่ 2 นัดและแพ้ให้กับทางบาเลนเซียไปแค่ 2 นัดนะผม ผลงานส่วนมากก็จะเป็นทางราชันชุดขาวนะครับที่ทำได้สวยกว่าด้านการทำยอดก็ยังสวยกว่านะครับถ้าดูทั้ง 10 นัดนี้ทางเรอัลมาดริดสามารถทำยอดออกไปได้ถึง 6 นัดเลยเสียยอดให้กับทางบาเลนเซียไปแค่ 4 นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าดู 5 นัดหลังสุดนี้สลับแพ้ชนะเหมือนกันนะด้านการทำยอดนี่ 5 นัดหลังสุดนี้ ทางบาเลนเซียสามารถทำยอดออกมาได้ที่ 3 นัดและเสียยอดให้ทางเรอัลมาดริดไปแค่ 2 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบาเลนเซียกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้บาเลนเซียผลงาน มีชัยชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 3 แพ้ไปที่ 4 นัดนะครับผม ด้านการทำยอดของทางบาเลนเซียตอนนี้ก็ไม่สามารถทำยอดออกมาได้ 4 นัดติดแล้วนะผลงานของทางบาเลนเซียตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 5 นัดหลังสุดของทางบาเลนเซียตอนนี้ทำประตูได้แค่ 5 ลูกเท่านั้นเองนะผมด้านการทำยอดก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าบาเลนเซียค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเรอัลมาดริดกันต่อ 10 นัดหลังสุดของทางเรอัลมาดริดตอนนี้มีชัยชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 1และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับผมด้านการทำยอดของทางเรอัลมาดริด 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทำยอดออกมาได้ที่ 7 นัดมีเสียยอดไปที่ 3 นัดเท่านั้นเอง ส่วนทางเรอัลมาดริดตอนนี้คือยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะผมช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างที่จะ ยิงไม่ต่ำกว่า 3 ลูกเลยนะครับเราดูกันที่ 5 นัดหลังสุดตอนนี้นี่ยิง 3 นัดทุกนัดเลย 3 ลูกทุกนัดเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็น 2 นัดหลังสุดนี้เจอกับทางบาชูก้าก็ ถล่มบาซูก้าไปที่ 3-0 นะครับนัดล่าสุดนี้ทางเรอัลมาดริดเจอกับทางเซบีย่าก็อัดเซบีย่าไปถึง 4-2 ประตูนะผมช่วงหลังๆนี้ถ้า over under 3 ลูกนี้แนะนำ over ไว้ก่อนเลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะผมวันนี้โตให้ไปที่ทางเรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ 1 ลูกถึง 1 ลูกควบนะผม over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะสำหรับราคาตอนนี้ถ้าจะเล่นทางเรอัลมาดริดนี้สำหรับใครที่เน้น safe นะผมเน้น safe นี้ เอาไปที่เรอัลมาดริดต่อ 1 ลูกก็น่าจะพอนะผมยังไงมองว่าเรอัลมาดริดชนะแน่ๆนะครับแต่จะขาดหรือไม่ขาดต้องรอดูตัวผู้เล่นอีกทีนะผมแต่สำหรับบอลยืนหนึ่งมองว่าตอนนี้นี่เน้นไว้ก่อนเลย 1 ลูกมาแน่ๆนะครับส่วน over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นี้ ค่อนข้างที่จะมั่นใจไปที่ทางโอเวอร์นะครับผมถ้าไปที่2ลูกครึ่งลูก 3 นี้โอเวอร์ค่อนข้างที่จะมั่นใจกว่าแทงเดียวนะผม สำหรับนัดนี้ทางบอลยืน1มองไปที่ทางเรอัลมาดริดนะครับใน rate ราคาที่เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ 1 ลูก สำหรับคู่ที่ 2 ที่ทางบอลยืน1หยิบขึ้นมาของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางยูเวนตุสเจอกับทาง AC มิลานนะผมทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 2ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางยูเวนตุสลงเล่นในลีกไปแล้ว 18 นัดมีชนะที่ 7 นัดเสมอไปถึง 11 นัดเลยนะผมและยังไม่แพ้นะครับผลิตสกอร์ไปได้ที่ 30 ประตูและเสียไปที่ 15 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 32 แต้มอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้าน AC มิลานนะผมลงเล่นไปแล้ว 17 นัดมีชัยชนะที่ 7 นัดเสมอ 6 แพ้ไปที่ 4 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 26 ประตู และเสียไปที่ 17 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 27 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานในเทสที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้เสมอค่อนข้างเยอะนะผม 10 นัดนี่มีเสมอกันไปแล้วถึง 5 นัดนะครับและทางยูเวนตุสสามารถเอาชนะทาง AC มิลานไปได้ที่ 2 นัด และแพ้กับทาง AC มิลานไปที่ 3 นัดนะครับ ส่วนด้านการทำยอด 10 นัดที่เจอกันมานี้จะเป็นทีมเยือนอย่าง AC มิลานทำยอดไปได้สวยกว่านะผม AC มิลานทำยอดไปได้ที่ 5 นัดนะครับมีเสมอยอดอยู่ที่ 2 นัดและทางยูเวนตุสสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางยูเวนตุสกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ยูเวนตุสไม่มีแพ้นะครับมีชนะอยู่ที่ 4 นัดและเสมออยู่ที่ 6 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางยูเวนตุส 10 นัดหลังสุดตอนนี้ก็สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 6 นัดเลยและมีเสียยอดไปที่ 4 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทาง AC มิลานกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ AC มิลานมีชัยชนะอยู่ที่ 5 นัดเสมออยู่ที่ 4 นัดและหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้านการทำยอดของทาง AC มิลานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ 10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับผม มีเสียยอดไปถึง 7 นัดเลยและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัดนะครับและถ้าดูกันที่ 5 นัดหลังสุดตอนนี้ AC มิลานไม่สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 5 นัดติดแล้วตอนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาของวันนี้นะครับ วันนี้โต๊ะให้ไปที่ มี 2 ราคานะผมคือปปกับทางยูเวนตุสต่อให้เอซีมิลานอยู่ที่ควบลูกนะครับสำหรับ 2 ราคานี้ทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองที่ปปมากกว่านะครับไม่ว่าผลงาน head to head หรือผลงานส่วนตัวเสมอเยอะกว่านะผมทั้งคู่เลย และ over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกควบนะครับสำหรับผลงานของคู่นี้ทางบอลยืนหนึ่งก็มองว่า โอกาสเสมอค่อนข้างสูงไปนิดๆนะผมและจะมองทางเอซีมิลานเพื่อเสมอก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเกินไปนะผมสำหรับคู่นี้นะ ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าไปที่ทางยูเวนตุสและดูราคาปปดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ เน้นไปที่เสมอนะผมโอกาสเสมอสูงจริงๆนะครับและผลงานตอนนี้ก็ทางยูเวนตุสค่อนข้างสวยกว่าทางเอซีมิลานค่อนข้างเยอะนะครับเอซีมิลานฟอร์มค่อนข้าง drop นะผม สำหรับคู่นี้ให้ไปที่ทางยูเวนตุสนะครับใน rate ราคาปปพอแล้วนะผมเน้น safe ไว้ก่อนนะครับ สำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้ก็จะเป็นทางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางนิสเจอกับทางแลนส์นะครับผมทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางนิสลงเล่นไปแล้ว 15 นัดมีชนะที่ 6 นัดเสมอ 6 แพ้ไปที่ 3 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 28 ประตูและเสียไปที่ 19 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 24 แต้มอยู่อันดับที่ 6 นะครับ ส่วนทางด้านแลนนะผมลงเล่นไปแล้ว 15 นัดมีชนะที่ 5 นัดเสมอ 2 แพ้ไปที่ 8 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 20 ประตู และเสียไปที่ 20 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 17 แต้มอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างนิสนะผมที่สามารถชนะไปได้ที่ 5 นัดเสมอกันอยู่ที่ 2 นัด และแพ้กับทางแลนไปแค่ 3 นัดเท่านั้นเอง ด้านการทำยอดก็ยังเป็นทางเจ้าบ้านนะผมที่สามารถทำยอดได้สวยกว่า 10 นัดที่เจอกันมา มีทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัด และเสียยอดให้กับทางแลนไปแค่ 4 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางนิสกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้นิสมีชัยชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 3 นัดนะครับ ผลงานการเก็บชนะมีถึง 3 นัดก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ระดับที่ไม่ได้ ด้อยเกินไปนะผมไม่ได้แย่เกินไปนะครับ แต่ว่าผลงานไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า 2 นัดหลังสุดนี้ เสมอทั้ง 2 นัดเลยนะ นัดหลังสุดนี้เจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เสมอ 1-1 เฉยเลย เพราะว่าทางนิสต่อไปถึง 5 ลูกครึ่งเลยนะผมและเสมอแค่ 1-1 เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านการทำยอดของทางนิสตอนนี้ 10 นัดนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด เสียยอดไปถึง 7 นัดเลยนะผมและตอนนี้ทางนี้ก็ไม่สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 6 นัดติดต่อกันแล้ว เป็นการเสียยอด 6 นัดติดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างแลนกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางแลนมีชัยชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ1แพ้ไปที่ 5 นัดนะครับ ส่วนด้านการทำยอดของทางแลน10 นัดหลังสุดตอนนี้ ก็สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 4 นัด มีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด และเสียยอดไปที่ 5 นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้ทางโต๊ะให้ไปที่ทางนิสต่ออยู่ที่ควบลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับสำหรับผลงานของคู่นี้ทางบอลยืนหนึ่งมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างนี้ผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถึงเป็นการเล่นในบ้านของตัวเอง และตอนนี้เล่นในบ้านก็ยังไม่แพ้นะครับ แต่ว่า ผลงานไม่ค่อยสวยจริงๆนะครับผมถ้าดูผลงานส่วนตัว 10 นัดหลังสุดตอนนี้มองว่าทางทีมเยือนอย่างแลนโอกาสสูงกว่านะครับสำหรับนัดนี้ดูจากฟอร์มแล้วก็มองไปที่ทีมรองมากกว่านะผมให้ไปที่ทางแลนนะครับในเรทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ควบลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ